สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับสู่ช่องอาหลานพาเที่ยว
ค่ะ วันนี้เราจะไปคาเฟ่ที่ไหนกันคะ
ลาดกระบังครับ
คาเฟ่ชื่ออะไรคะน้องจูเนียร์
747 Cafe ครับ 747
โอเคนะเราไปที่คาเฟ่กันเลยนะคะไปค่ะ
ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือคาเฟ่เครื่องบิน
ค่ะเดี๋ยวเรา
747 Cafe นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไปกันค่ะ
บัตรโดยสารท่านละ120นะครับ
โอ้120 บาทเราเสียตังค่าตัว boarding pass 120 บาท สามารถนำไปแลกอะไรได้บ้างลูก
สามารถนำไปแลกเป็นเปลี่ยนเป็นหนึ่งเครื่องดื่มมูลค่าไม่เกิน120 บาทนะคะ
อ๋อ ก็คือเราจ่ายบัตร120 บาท เราไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้
หากเลือกเมนูที่มีส่วนต่างสามารถชำระเพิ่มได้ไม่สามารถทอนรวมหรือแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้
เด็กสูงต่ำกว่า120เข้าฟรี
ให้ฟังสิ
ลูกสูงเท่าไหร่
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คบัตรกัน ยัง ความสูงเกินยังคะ เกินหรือยังคะ
น่าจะเกินแล้ว
เกินแล้วค่ะ เดี๋ยวมาที่ ซื้อตั๋วเครื่องบินกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ สามท่านค่ะ
นั่นครับ
จ้ะ โอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ อันนี้โอเค แล้วก็เหมือน boarding pass นะ เหมือนด้วย เอาตังทอนลูก
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ไปกัน
ได้ค่ะ โอเคอันนี้เรา
ตอนนี้เราก็ได้ ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะคะ
โอเค ตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้ว3
มีสามใบ
ใบ
boarding pass
boarding pass ใบละ120 บาทนะคะ ก็คือถ้าใครมาก็แวะซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก็คือเขาทำเป็นเหมือน boarding pass ที่เราขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ ก็ถือว่าเหมือนเป็นจำลองอะค่ะ ว่าเราขึ้นเครื่องบินเราต้องมี boarding pass นะ ซื้อตั๋วก่อนแล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปที่เครื่องนะคะ แต่ตัวนี้ boarding pass ตัวนี้120 บาทก็สามารถแลกซื้อเครื่องดื่มได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ ซื้อเกินจากเมนูเราก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าราคาไม่ถึง120 บาท อันนี้เขาจะไม่ถอนคืนให้นะคะโอเค นี่เราได้ boarding pass แล้ว เราไปกันเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อมีห่านด้วย
มีอาหารโอเคนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
ไปค่ะ โอเคพอ
ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ
ถ้าเราเดินขึ้นมานะคะ ขึ้นบันไดมาปุ๊บเราก็จะเห็นมีมุม อันนี้คือปีกเครื่องบินนะคะปีกเครื่องบินแล้วก็มีมุมถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะนี่แล้วก็แวะดูนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะว่ามีอะไรนะคะ ไปกันเลยตามน้องจูเนียร์ไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตามน้องจูเนียร์ไปได้เลยค่ะ
ไปกันเลย นี่ครับอันนี้จะเป็นทางเข้าเครื่องบินนะครับ เข้าไปเลย ใหญ่มาก
โอ้โห ใหญ่มาก อันนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราหามุมนั่งก่อนเนาะ ไปข้างในเราไปดูที่เคาน์เตอร์กันก่อนดีกว่า มาตรงนี้เลยค่ะ ไปค่ะ โอ้มีมุมให้นั่งเยอะนะคะ
ใช่ครับ
ดูมุมเก้าอี้ตัวนี้เป็นไงเอ่ยมุมเก้าอี้ตัวนี้เป็นไงโอเคอยู่นะ
สวยครับเดี๋ยวเรามองวิวข้างนอกกันเลย เรามอง อ๋อ วิว คนกลัวความสูงก็กลัวนิดหนึ่ง
โอเคอันนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะนะดูจากพนักพิงเก้าอี้เขาก็ออกแบบดีไซน์นั่งสบายเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูมุมตรงด้านนู้นกันนะคะ
ได้ครับ
อ๋อโอเค อันนี้ถือว่าเป็นท้ายเครื่องเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นท้ายเครื่องแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะอันนี้ตรงนี้มันคือหัวเครื่องนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้หัวเครื่อง
จากข้างบนนะคะ
ข้างบนด้านนู้นก็จะเป็น
เป็นที่บังคับครับ
ที่บังคับโอเคที่กัปตันนั่งเนอะโอเคลูกได้นั่งที่ตรงกัปตันยังคะ
ใช่ค่ะ ไม่ฮะ
ทำไมอะคะ
มีคนนั่ง
อ๋อนั้นเดี๋ยวเราก็ให้ต่อคิวแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายพาไปมุมเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจิมจะพาไปที่เคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เราไปสั่ง
โอเคค่ะ โอเค
เมนูกันดีกว่าเพราะเราซื้อบัตรมีแล้วเรามี boarding pass ไปกันเลย
แล้วตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนถ้ามันเขย่าเขย่าเองก็ไม่รู้
โอเคดูบรรยากาศกันเนาะดูบรรยากาศที่นั่งดูบรรยากาศสวยๆเป็นไง โอ้ไปเรื่อยๆดูมุมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสั่ง น้ำกันก่อน
อือฮะ
จริงๆเขาก็ดีไซน์เก้าอี้ให้นั่งสบายนะ
ครับ
สำหรับมานั่ง เล่น สั่งเครื่องดื่มเดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มก่อน
อืม โอเค
ต่อคิวก่อนเนาะ
โอเค
ใกล้ไปไหมคะ
ไม่ใกล้ครับเห็นครึ่งตัว
โอเค โอเคหน้าไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่ นี่ก็เป็นเมนูเค้กทั้งหมดนะครับ
นี่โอเคมีทั้งเค้กมีทั้งพาย ใครสนใจอยากจะได้อะไรก็เลือกเอานะคะแล้วก็มีมุมน้ำอัดลมเนาะถ้าใครไม่ชอบ เราก็อยู่บนโต๊ะเนาะ อ้าวจริง นี่ดู ที่แอร์โฮสเตส นี่
หนูกลับไปนั่งที่ก่อนหน้า โอเค
โอเค
ถ่ายอยู่
โอเค นั้นเราสั่งสองก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เราใช้ boarding pass สองอัน แล้วเราจ่ายส่วนต่าง
ใส่ตั๋วไป
อีกใบหนึ่งเราเก็บไว้เดี๋ยวให้พ่อมาสั่ง
ใช่ฮะ
กาแฟ มีแนะนำกาแฟไหมคะ
ผู้โดยสารทานเข้มไหมคะ ถ้าตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้าน เป็นตัว Dirty Boeing
ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างจะเป็นนมสดแช่เย็นใน-2 องศา แล้วราดด้วยช็อตกาแฟค่ะ
โอ้ชื่อ
มันจะไม่มีความหวานเลย
อ๋อขมขมไหมคะ
ใช่ค่ะขมๆมันๆค่ะ เพราะด้านล่างมันเป็นนมสดแช่เย็นจาก
อ๋อโอเคชื่อว่าอะไรเอ่ย
Dirty Boeing ค่ะ
เดี๋ยวที่บลูอิงเดี๋ยวเราทดลองกันเนาะเดี๋ยวเราลองอันนี้กันค่ะที่แอร์สเตทแน่นอนโอเคแล้วก็จูเนียร์เอาอะไรคะ
เอา
green apple ค่ะ
เป็น green apple mint egg นะคะ
ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดูเค้กเพิ่มเติมไหมคะ
โอเคมาแล้วเมนูที่เราสั่งกัน เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันเนาะส่วนของจูเนียร์เป็นน้ำอะไรคะ
ตาหนูตาของหนูบ้าง
อ่า อ่าค่ะเชิญค่ะลูกค่ะ
เย้ คนคนคน
คนก่อน ว่ามันเป็นยังไง
หอมอร่อย
อร่อยไหม
หวาน
อร่อยไหม
หวานมากฮะ
เจดี้ โอเค
เดี๋ยวมาลองชิมส้มกัน
ขอบคุณกันนะเอานมขึ้นมาก่อนตัว Daddy ตัวนี้ค่ะก็จะไม่มี น้ำตาลเลย จะเป็นกาแฟขมๆใครชอบรสชาติขมๆก็ มาลองตัวนี้ค่ะ Daddy โอเคพอคนเข้าไปละ รสชาตินมก็ผสมกันกับตัว กาแฟมันก็จะออกหวานๆมันๆเอ้ยไม่หวานแบบไม่หวานมากโทษทีไม่หวาน มันจะออกมันๆขมๆโอเค ชอบรสชาตินี้ เค้กเป็นไงคะพี่
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เดี๋ยวขอชิมเค้กก่อนนะพี่ชิมเค้กให้หน่อยดิ นี่เค้กส้มเค้กส้ม จูเนียร์ออเดอร์เค้กส้ม
อร่อยหวานอร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆโอเค ตอบโจทย์คนชอบส้มอ่ะ จริงๆตอบโจทย์คนชอบส้ม ทุกครั้งที่สั่งก็จูเนียร์จะไม่ค่อยพ้นกับเค้กส้ม
แป้งมันหอม
อ๋อนางว่าแต่เนื้อ butter นิ่มๆดึงดึงดึง
ชอบอันนี้ให้
ให้กี่คะแนนคะ เขาคุณ
100
โอ้ย เต็ม10ก็พอมั้งคะ
ไม่อร่อย
อ๋ออร่อยอร่อยนางว่าอร่อยโอเคถ้าใครมาที่ตัวโทษนะคะมาที่คาเฟ่747ตัวนี้ก็ลองสั่งกาแฟเดลี่ดูเนาะหรือว่าจะเป็นตัวเมนูอื่นๆก็มีให้เลือกหลากหลายแล้วก็มีน้ำผลไม้แล้วก็มีพวกสมูทตี้ให้เลือกหลากหลายแล้วก็ตัวน้ำอัดลมก็มีถ้าใครแวะมาที่นี่ก็ลองมาชิมกันดูนะคะเค้กจริงๆมีให้เลือกหลากหลายนะเดี๋ยวจิมจะแปะ ไว้ว่าอยู่พิกัดว่าอยู่ที่ไหนนะคะจริงๆแถวนี้อยู่แถวลาดกระบังไม่ไกลจากสุวรรณภูมินะถ้าใครมาจากแถวสุวรรณภูมิก็แวะมาชิมได้โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆกันนะคะเดี๋ยวก็เจอกันค่ะแป๊บนึงค่ะ
ฝนตกนะจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะไปกันเลย
เนี่ย พอดีพี่จิมใส่กางเกงขายาวลากพื้นต้องระวังนิดนึงตอนนี้ <laughs> อาจจะตีลังกาตกมาได้ <laughs> โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่
เราก็ไปกันเลย
ด้านตัว
หน้าเครื่องบิน
โอเคด้านหน้าเครื่องบินนะคะ
ไปกันเลย
โอเคเดี๋ยวน้องจูเนียร์พาเดินไปหน่อยครับ วันนี้เรา เดี๋ยวเราก็มาต่อคิวถ่ายรูปด้านหน้ากันเนาะ วันนี้เราจะเป็นกัปตันไหมคะ วันนี้คุณจะเป็นกัปตันไหมคะ
โอเค
คุณอยากเป็นกัปตันไหมคะวันนี้ คุณอย่าเดินมาสิใกล้ดิฉันเลย
ความฝันอยากเป็นสัตวแพทย์
อ๋อความฝันของคุณคืออยากเป็นสัตวแพทย์แต่วันนี้คุณเป็นกัปตันสักวันก่อนได้ไหมคะ
ขอเป็น
อ่ะ
โอเค
เอาเป็นในช่องอาหลานพาเที่ยวก่อนเนาะ
โอเค
โอเค อ้าวแล้วคุณก้มไปทำไมคะดิฉันก็ก้มตามคุณทำไม อันนี้เดี๋ยวเรากำลังรอคิวนะคะ
เราต่อแถว
เราต่อแถวถ่ายรูป กัปตันกันนะคะ วันนี้เราก็อยากจะเป็นกัปตันเนาะกัปตันตัวน้อย นั่งก่อนนะ โอเค จริงๆที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจิมแพนให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นชั้น2นะคะ
ชั้นแรกพวกเราลงไปแล้วตอนนี้เป็นชั้นสอง
อันนี้ช่องคุณทำไมคุณไม่พูดเลยอะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ช่องดิฉันนะคะ
ช่องร่วมกัน
อ๋อช่องร่วมกัน เหรอดิฉันก็งงไม่เห็นคุณพูดเลยดิฉันนึกว่าช่องดิฉันคนเดียว <laughs> โอเค
ตอนนี้กัปตันจูเนียร์จะพาทุกคนบินสู่น่านฟ้านะครับ
ไปกันเลยคร
กันั
บ โอเค อันนี้ ไม่ใช่ของจำลองนะคะอันนี้เป็นบอร์ดจริงๆอุปกรณ์เยอะมากปุ่มเยอะมาก โอเค
แต่กดไม่ได้สักปุ่ม
<laughs>
ย่าไปกัน
กัปตันเป็นไงบ้างคะ กัปตันครับเป็นไงบ้างครับ
ถึงแม้จะไม่เคยไปนั่งสนามบินจริงแต่อันนี้ก็เหมือนจำลองได้ดีมาก
โอเค อันนี้ก็คือเครื่องบินจริงนะคะ นี่ ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบมีความใฝ่ฝันอยากเป็นกัปตันก็ เรามาเป็นกัปตันตัวน้อยกับเหมือนกันกับน้องกัปตันอะไรคะ
จูเนียร์ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ทิว
โอ้นี่ไงเขาขับไหมคะลูกบังคับไหมคะโอ้เป็นไง
บังคับผมไม่ถึงไปด้วย
โอเคไหมโอ้นี่ โอ้ปุ่มเยอะมากอะ ปุ่มเยอะมาก นี่ โอเค โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ กัปตันจิมมี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจิมมี่จะพาทุกคนนะคะนำสู่น่านฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ไหนดีคะ
ญี่ปุ่น
โอเค
ญี่ปุ่นติดโควิด
ญี่ปุ่น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาเที่ยวรอบๆกันก่อนแล้วกันนะคะ
ไปเลย
จริงๆถามว่า feel เหมือนเราอยู่บนเครื่องบิน จริงๆไหมมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่อย่างน้อยๆคือเราถ้าเป็นเครื่องบินจริงเราไม่มีโอกาสจะได้มาอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมติว่า น้องๆที่แบบมีความใฝ่ฝันก็ลองแวะมาดูกันดีกว่าเนาะพี่พิมว่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
บาย
ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ
แล้วขอให้ทุกคน ผ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องอาหลานพาเที่ยวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะครับ
ค่ะ ขอให้คนไทยปลอดภัยทุกคน
ตอนนี้เราก็จะพาไปหาชิงช้าเครื่องบินกันนะคะ
มีมุมถ่ายรูปชิงช้าเครื่องบินเดี๋ยวให้น้องจูเนียร์พาไปค่ะ
ไปกัน ตอนนี้เราก็ได้ไปถึงชิงช้าเครื่องบินแล้วนะคะเป็น option เสริมของเครื่องบิน <laughs> option เสริม
อันนี้ก็เป็นอีกมุมนะ จริงๆเราก็เดินแบบช้าๆสวยๆถ่ายรูป
นี่ก็คือมุมถ่ายรูปนะคะได้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องปิดคลิปนะคะ ที่ตอนนี้เราได้พาทัวร์ทุกมุมแล้วกับร้าน 747 นะครับ 747 นะครับ
โอเค แล้วเจอกันกับพวกเราได้ที่
อาหลานพาเที่ยวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์
ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อาหลานพาเที่ยว
แล้วเจอกันใน EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ